มันยังคงไร้รินทุกคราก่อนจะนิทราทุกทุกค่ำคืนฉันคิดถึงเธอ มันยังคงได้ยินเสียงกล่อมที่ฉันคุ้นเคย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีนะคะ ศักดิ์สิทธิ์สวยงามไม่ต้องไปถึงอินเดียมาที่นี่ก็เหมือนได้กราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วค่ะ เมื่อมาถึงก็ต้องเดินไปซื้อพานพุ่มดอกไม้ธูปเทียนด้านหน้ากับคุณแม่ชีก่อนเลย เสร็จแล้วให้เดินเข้ามาที่มหาเจดีย์พุทธคยา เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับองค์พุทธเมตตาศิลปะ อินเดียแบบแท้ๆให้กราบสักการะขอพรค่ะ และก็มีหนึ่งจุดสำคัญด้านหลังมหาเจดีย์พุทธคยามีต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ที่ให้ทุกท่านได้นั่งสมาธิขอพรมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งสมาธิใต้ต้นโพธิ์ค่ะ เมื่อไปถึงแล้วขั้นตอนที่ 1 ให้ทุกคนซื้อนมและน้ำมาอย่างละ1ขวดค่ะ โดยที่วัดมีจำหน่ายให้นะคะ จากนั้นเดินมาท่องบทสวดรดน้ำใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ด้านหน้าได้เลยค่ะ โดยจะรดน้ำนมก่อน จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เสร็จแล้วกลับมาจุดเดิมจะมีแม่ชีนำสวดขอขมาพระพุทธเจ้า และนำนั่งสมาธิค่ะ
รัตนายจเย ปมาเทนะ ทวา รัตเยนะกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมตุโนภันเต รัตนายจเย ปมาเทนะ ทวา รัตเยนะกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมตุโนภันเต กรรมอันใด ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า เคยล่วงเกิน คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอให้ไกลจากมาร ปัตโยโหนตุ ได้มรรคได้ผลสี่ประการ เข้าสู่นิพพานอันใกล้นี้ด้วยเถิด อ้าวหลับตา
จบคลิปแล้วชมความสวยงามในวัดได้เลยค่ะ